สวัสดีครับตอนนี้
ครู ครูอาทร
ครูอาทร
วิมลสุข
อ๋อนี่ครับ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวผมติดตามให้
อ่ากดติดตามเท่าไหร่
โอ้ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เห็นคลิปพี่ลงไป
โอ้เยอะนะครับ
เดี๋ยวก็เห็นคลิปพี่ลงไป
โอ้ย
สองหมื่นกับสามหมื่นเลยนะพี่
สายนี้มัน
ไม่ธรรมดานะพี่
ตอนนี้นะครับ รุ่นอะไรนะนี่นะ ซื้อไปฝากแฟนนะครับ นี่ ฝากแม่บ้านเนาะเห็นแล้วมันถูกนะ ไม่ได้มาบ่อย
เกี่ยวกับการศึกษาหน่อย
นานๆทีมา
นี่หน่อยมันจะมีซองหนึ่ง
นานๆทีมาครับ แถมเพชรด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ นี่
ประมาณเนี้ยพี่
ซื้อหนึ่งแถมสาม
แถมเพชรครับสมาร์ทวอทสุดยอดครับ
เห็นไหมฟิล์มใส่อยู่แล้วพี่แต่เวลาใส่เราต้องดันไล่ไล่ฟิล์มนิดนึงใช่ค่ะ
มีฟิล์ม เหรอ อ๋อดันให้หน่อยติจัดให้หน่อย
พี่ผมไม่นาฬิกา
ไม่ไม่ของพี่มันอยู่ในนี้ อันนี้เป็นตัวอย่าง
ตั้งแต่ G-Shock พังก็ไปเปลี่ยน
อ๋อ ใส่
ประมาณเนี้ย
สาย
ในนี้เลย ใส่ในนี้เลย
ช็อต
ประมาณเนี้ยพี่
ไม่แต่งในนี้เลยครับ
เนี่ยจะไป
ใส่
ใส่เลย
ตรงไหนก็ถ่ายใช่ไหมครับ
ใส่ถ้าแต่งแล้วเดี๋ยวพี่เอาเข้ากล่องไม่ได้
เหรอ อ๋อ
ทำเพ
ต้องไป
นะ
ทำคอมพิวเตอร์เหรอพี่
แยกส่วนไปพี่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพคอม
แล้วโหเข้าสายตรงเลยนะครับ
อ้าว
โบออกให้หน่อย
นี่ร้านนี้เลยนะครับ โอ้โห ร้านอะไร นะ
Big Time ครับ Big Time
บิ๊ก
Big Time ใช่ครับ
บิ๊กไทม์ห้ามถ่ายภาพ แต่ว่าผมถ่ายวิดีโอ
จริงๆวิดีโอก็ห้ามถ่าย
ก็ขออนุญาตนะ ขออนุญาตขออนุญาตวันนี้
ถ่ายได้ครับถ่ายได้
โอ้ พี่ดีใจครับ ครับ เป็นคอนเทนต์
อีกอีก
ห้าปี
มาเหมามาเหมาหลายอย่างนะครับนี่ครับ โอ้โหแต่ว่าจะไม่ซื้อนะ แต่ว่านี่มาเจอ
อะแดปเตอร์
แม่ค้าพูดดี แล้วก็แนะนำดีครับ
ยังไม่ออกของห้า
คนไหนที่สนใจก็มาชมได้เลยครับที่
ของอะไรของเรา
ที่ไหนนะ ที่ไหนนะ
อ๋อนี่ของเรา
ตลาดโรงเกลืออะไรนะ
แต่มันคือร้านบิ๊กไทม์
นครนายก
นครนายกครับ
นครนายก
ครับ
นี่ครับ นานๆทีแวะมาดูเลยนะครับ อุปกรณ์สมาร์ทวอท
ใช้
นาฬิกา
อันนี้นะคะ
อะแดปเตอร์ด้วยใช่ไหมครับ
ต่อกับสายชาร์จเดี๋ยวเช็คสายชาร์จแป๊บหนึ่ง
ครับ โอ้โห สุดยอดครับ
อย่าใช้ของโทรศัพท์นะคะ
อ๋อทำไม
เพราะว่าไฟมันโอเวอร์พี่
มันมันอ่อนครับพอมาใช้ fast charge ไม่ได้
อ๋อต้องใช้ไฟตัวนี้
ใช่มันไม่ได้รองรับ
ใช่ครับ
fast charge
ครับ
ครับ
โดยเฉพาะของ Android หัวอะแดปเตอร์มันจะค่อนข้างไฟ
เหมือนไมโครเวฟอะพี่อุ่นไปเรื่อย
โอ
ไฟแรง
้
เดี๋ยวเช็คสายชาร์จก่อนเนาะ
ครับผม
อันนี้พี่กรอบนาฬิกาเลยใช่ไหม
ก็ก็ลองดูเช็ค
ๆใช่ครับพี่ ตัวนี้แหละ
ดูให้หน่อย power bank
power bank ถ้าจะใช้ต้องแบบค่อนข้างรุ่นโบราณดึกดำบรรพ์หน่อยใช่ถูกต้องไม่ fast
โอ้โบราณหน่อยนะมันถึงจะไม่ต้องไม่ต้องใช้ไฟแรงเนาะ
ใช่ค่ะ ทุกอย่างที่เป็น fast charge ให้ตัดทิ้งเนี่ยเห็นไหมสายชาร์จชาร์จใช้ได้ละเครื่องติดละ
ชาร์จแบบ อ๋อ ติดแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
นี่อันนี้แบตเราเต็มอยู่มันนิ่ง
แบตแบตเต็มอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
เรือนเล็ก ๆ เหมาะสำหรับข้อมือผู้หญิงนะครับ
เข้าเย็นอยู่โรงแรมเขาหกโมงเย็น
คำแนะนำคือแบตเหลือ 30%นะคะ
มีอะไรกีไหมพี่
ชาร์จได้เลย
ชาร์จ
ใช่อย่าปล่อยให้หมดศูนย์บ่อยๆแล้วก็ชาร์จครั้งหนึ่งไม่ควร
อ๋อ ชาร์จประมาณ
ต้องยิงกันปังปังเลย
เกิน 3 ชั่วโมง
ไม่เกินสามชั่วโมงไม่ควรชาร์จทิ้งไว้
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ข้ามคืนนี่ยิ่งห้ามเลยแต่จริงๆ
ได้ยินไหมครับได้ยินไหมพี่
อ๋อ
ตัวเนี้ยเขาตัด
ใกล้ใกล้
เขาผมไม่ได้ยินเขาอยู่ด้านบนเลย
ตัดไฟแต่ว่าพอแบตแบตมันลดมันก็จะชาร์จอีก
ครับ
แถวนั่งครัวนะพี่
เรื่อยๆก็เลยไม่แนะน
อ๋อ โอเคครับ
แต่เขาอพยพมาอยู่
ำแบตเหลือ 30 ชาร์จเลย แล้วก็เอาออกมันจะเต็มไวพี่
ชาร์จเลย สุดยอดครับ
เมื่อคืน
เปิดปิดเครื่องก็ปุ่ม
เมื่อคืนยังใส่กันเลย
ครับ
ล่าง
ใช่ใช่
ครับครับ
กดค้างนะคะ
ครับ
อันนี้กดอยู่แล้วนี่เปิดก็กดค้าง
ชาร์จจริงเลย
ได้
แอบมาละ
ไอ้
นะ
สวยงาม
โอเคค่ะ
นี่ ภายในกล่องก็จะมีสายชาร์จแล้วก็สายที่แถมมาด้วย
ชื่ออะไรก็ไม่รู้ที่
สายเดิมของจากโรงงานค่ะ
สายเดิม แล้วก็แถมด้วยนะครับ แถมอะไรนะ
ใช่แล้วก็มีของแถม แถมสาย
สายแล้วก็เคส
สายหนึ่งเส้นเคสหนึ่งอันใช่ค่ะ
เคสเคสด้วยนะครับนี่เคส เคสมีทุกรูปแบบเลย
อันนี้คือของแถมจากทางร้านค่ะ
นี่ครับของแถมโอ้โห
สายเคสอะแดปเตอร์
ครับสุดยอดมากครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับที่ที่ให้ถ่ายทำนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ